จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีแม่เอาบางปูนกรุบกรุบเนี่ยวันนี้ยายสาก็มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาตกปลาวันเนี้ย <laughs> มากลางเฟรดตกปลา แต่ก็คลิปที่แล้วถ่ายให้ดูแล้วล่ะ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่องใบอนุญาต ใบอนุญาตตกปลา แกทำไว้ตั้งแต่หนุ่มๆแล้วใบมันต้องอยู่เยอรมันมันต้องมีใบอนุญาตเนาะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ <laughs> ก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่เมืองไทยนะว่าที่เยอรมันเขาต้องมีใบอนุญาตตกปลามันไม่เหมือนเมืองไทยเนาะอยู่ๆคุณถือเบ็ดที่จะไปตกตรงไหนก็ได้ <laughs> แต่ที่นี่ไม่ได้เนาะไปตกตามแม่น้ำอันนี้ตกของเอกชน เอกชนก็คือที่เขาเลี้ยงปลาแล้วก็ปล่อยให้เรามาตกเอาได้กี่กิโลแล้วก็เอาไปชั่งแล้วก็จ่ายเงิน แต่ว่าถ้าตกตามแม่น้ำเนาะตกตกตามแม่น้ำมีใบนี้แล้วก็ต้องไปซื้อใบ ก็ต้องไปซื้อใบเอ่อเอ่อเอ่ออะไรนะ ใบตกปลาอีกรอบ ใบตกปลาอีกรอบ เพื่อถ้าเกิดตำรวจมาตรวจก็จะได้มีบอกว่าเออฉันซื้อใบมาแล้วนะตกตกตามแม่น้ำอ่าใหญ่ๆอะนะอืมแต่ก็ตกได้เฉพาะหมู่บ้านของเราที่พำนักอยู่เนาะไปหมู่บ้านอื่น ก็ต้องไปซื้อที่หมู่บ้านนั้นๆเนาะเออจะจะข้ามเขต โดยที่เอาใบที่เราซื้อหมู่บ้านนี้ไปข้ามเขตไปตกที่อื่นก็ไม่ได้อีกก็ต้องไปซื้อหมู่บ้านที่ที่หมู่บ้านอื่นอีกเนาะก็จะมีใบเอ่อก็จะมีใบเอ่อเอ่อเอ่อต่อวัน อันนี้มีใบต่อวัน อันนี้ต่อวัน วันละสิบห้ายูโรก็ไปคูณสามสิบเจ็ดคือห้าร้อยกว่าเนาะใช่ไหมยายสาตกเลขนะคูณเองด้วย <laughs> แล้วก็จะมีต่อเดือนจะเลือกเอาต่อวันก็ต่อเดือนนี่ต่อเดือน อันนี้ต่อเดือนก็ประมาณ สี่สิบห้ายูโร สี่สิบห้ายูโรก็หลายตังค์อยู่เนาะ คูณสามเจ็ดไปเนาะ ก็เออ ก็เป็นเพราะว่าแกแกชอบแกเรียนมาตั้งแต่หนุ่มๆตั้งแต่น้อยๆอายุสิบสอง สิบสามปีก็ตอนนี้แกก็ห้าสิบเก้าปีแล้วเนาะ ทีนี้ก็ เอ่อมีเวลาเมื่อก่อนไม่มีเวลาทำงานอย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้ก็มีเวลาเยอะ ก็ เอ่อ ไปตกปลานั่งเงียบๆอยู่ตามแม่น้ำได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่แต่ตามแม่น้ำใหญ่ๆเนี่ยไม่จะไม่ค่อยได้ปลาหรอกเพราะว่ามันไม่มีปลา เขาไม่ได้มาปล่อยปลาเหมือนบ้านเรานะบ้านเราก็จะมีคนปล่อยปลาเนาะนู่นนี่นั่นมันก็จะเพาะพันธุ์กันไปเรื่อยๆแต่ที่นี่ มันไม่ค่อยมีใครไปปล่อยปลาตามแม่น้ำใหญ่ๆหรอกเนาะ ก็ ยายสาก็ไม่มีอะไรนั่งเบื่อๆก็เลยมา คุยให้เพื่อนๆฟังว่าเออแต่ไม่รู้ประเทศนอร์เวย์เห็นน้องนั่นน่ะคลิปน้องน้องอะไรเนาะสาวสกลอะไรเนี่ยน้องก็น้องแกไปตกนี่มันต้องมีใบหรือเปล่าเนาะเราก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะ อยากยายสาอยากไปอยู่นะนอร์เวย์นะเพราะว่ามีหลานสาวอยู่นอร์เวย์ด้วย <laughs> ก็ ว่าถ้าเกิดว่าโควิดที่เขามีวัคซงวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ว่าจะไปกันอยู่นะนอร์เวย์นะนะ <laughs> เพื่อนเพื่อนนอร์เวย์ก็มีอยู่กับสาวสกลช่อง YouTube เขาน่ะช่องใหญ่มากเลยนะ <laughs> น่ารักมาก ยาสาก็ ชอบชอบไปตรงนู้นตรงนี้ไม่ชอบอยู่กับที่เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหน้าร้อนก็จะมีถ่ายทริปที่เที่ยวที่อะไรแต่ตอนนี้ก็ทนดูยาสาทำกับข้าวบ้างเอ่อทำไอ้ขนมบ้างไปก่อนเนาะ <laughs> วันนี้ก็มาตกปลาไม่ได้อยู่บ้านเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะโอเคเนาะยายสาก็สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเนาะ